ลิพาเบช
ก็เอาลำไหนไปดีเลยเนี่ย ยามะเหมือนเดิมแล้วกัน
ตาเลย เดี๋ยว
ขอให้เจอทีมดีๆ จะเจอทีมดีๆไหมกัปตัน
อืม
ว้าว
ก็จะเละอยู่ดี
ดีเหรอ
ซื้อในเว็บเอา
กัปตันไปไหน
บนดีกว่าช่วยพรีเซนต์ดีกว่าเป็นดานบนเล่น
ผมเห็นเวเนเซีย24 โล คงจะยิงมันโดนหรอก ไหนลองสกิดไอว่าหน่อยดิ อ้าว หาย เอายังไงเนี่ย
敵巡洋艦を発見したわ。敵戦艦を発見したわ。
เฮ้ย กัปตันก็ยิงเหมือนกันเหรอ
อื้อหือยิงมาเลเซีย ไม่หักเข้าอ่ะ
ไอโอว่า วู้ <laughs> ได้มาซีหนึ่งเว้ย เฮ้ยดีอ่ะ <laughs> เจ้าตัวไม่ยอมไอ้นี่เลยอ่ะ เจ้าตัวไม่หลบเลยอ่ะ
หาย
ดีว่ะ <laughs> กัปตันยิงเวเนเซียไงไม่ยอมยิงไอโอว่ากับผมอย่างนี้แหละ
มันไกล
เฮ้ย ใครเข้าแคปน่ะ ไม่ใช่ฮอลแลนด์แล้วหนึ่ง ยิงแซนมาตินไปแล้วกัน เขากำลังถอยหลังอยู่ โดนไหม
敵戦艦を発見したわ。
2นัด โอเค กัปตันตอนนี้เขาเสียเรือพิฆาตไป2 ฝั่งเราเสียไป1 ฝั่งเราเสียใครไป ชิมาโอ ฝั่งเขายังเหลือฮอลแลนด์ อ้าว เราเสียฮอลแลนด์ไปแล้วกัปตัน แย่แล้ว ทำไมเราดูเสียเปรียบวะกัปตัน
ไม่เจออยู่เนี่ย
กัปตันเข้าเลยเหรอ
เข้าเรือ
ตามแล้วกัน ผมตามอยู่ข้างหลังนี่แหละ
อืมใครลงมาสปอตดิ ไหนตออยู่ไหน
พุ่งไปทางพรีเซนต์นู่น
อ๋อแสดงว่าขึ้นมานี่แล้ว
โอ้ นั่นไง ไอ้ว่าถอยหลัง หมุน3โอ้ผมยิงไม่ทันว่ะ ผมเห็นคากะจะยิงเธอถึงหรือเปล่าวะ
敵巡洋艦を発見したわ。艦装機を発艦させたわ。
ถึงด้วย สักหน่อยนะคากะ
火力全開。
เอ๊ ว้าว สุดยอดอ่ะ
敵戦艦を発見したわ。
อยู่นิ่งๆเหรอ
คุณเธออยู่นิ่งๆ
援護射撃をお願いね。装甲。
ไม่ซิ อันนี้กัปตันยิงไปน่าจะตายแล้วมั้ง โอ้ยอย่าเพิ่งยิงดีกว่า รอดูก่อน คาสเตลล่าเราไปแล้ว
โอ้โหไม่ซีเลยว่ะมาเดินเรือ ซ้ำซ้ำมันต้องซ้ำแล้ว CV ซ้ำแล้ว
โอเค ซ้ำ ไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่า ยิงได้เขาปล่อยต่อไปแล้ว
โอ้ยลูกเดียวซีไปมือ
เย้ย แซนมาติน ลงน้ำก่อนถึงเรือ ต้องรีบดันตรงนี้แล้วเพราะว่าตรงนู้นโดนแตก ไอ้ยามาโตะคนรวย เฮ้ย ว้าทำไปได้1,000วะ
敵巡洋艦を発見したわ。
กับท่านจะไปชนอะไรกับพรีเซนต์วะน่ะ
อืม
敵戦艦を発見したわ。
ทำมุมอยู่หาที่จอดอยู่
敵巡洋艦を発見したわ。
18,000 ยามา18,000ไอ้นี่ก็จริงจังเลยเว้ยแต่มาเต้นได้เลยเธออยากยิงเรานักใช่ไหม เราจะ ส่งก้อยเธอเอง
敵戦艦を発見した。火災発生よ。消火なさい。
วาย ห่วย ไม่สิ กัปตันยิงแซนมาตินได้ปะ
อืมหลังเกาะ
เออว่ะกูก็ถามมันโง่ๆนะ <laughs> มันก็ถามที่โง่มากเลยกัปตัน
右舷に魚雷を確認。回避できるわよね。
โอ้ยังไงว่าไม่ได้ รอแซนมาตินแล้วกัน ว่าเธอจะเลี้ยวไหม
เดี๋ยววนไปช่วย
เขาจะมาหาผม
จะออกเหรอ
น่าจะออกนะ
火力全開。
ใช่น่าจะออก
ออกไปไหนอะลองมาหารองกัปตันเหรอ มาหารองกัปตัน
มันจะมาปล่อยต่อเลย
มึงมาปล่อยต่อ
หรือเปล่าไม่ใช่ เฮ้อ
เหลือทำไม
เหลือทำไม 7,000 ละ
แล้วแม่งคือป้อมหลังเสือกไปยิงก็ติดดิน
ได้จอมือ
อืมมันต้องพอ
敵巡洋艦を撃沈した。
สะท้อน ไม่พรีเซนต์เราแตกไปแล้ว
やるじゃない。
เย้งคือเท ยามะ
โอ้ยชิต
ลงสวยๆกระสุนของฉัน 6,000
คิดว่ามึงยิงไกลได้คนเดียวหรือไง
เย้ย
敵巡洋艦。
ว้า ยามาโตะ โอ้โหทำไมกระสุนเป็นอย่างนั้นวะนะ
นั่นไงยามาโตะสองลำชิบหายเจ็บ
คางเงโร่เราจะไปหาฮอลแลนด์นะ เขาไม่มีใครสปอตยามาโตะให้ผม ผมต้องยิงข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหม ใช่แหละ
敵戦艦を発見。
ยามาโตะลำนี้มันจะตุยแล้ว
อ่ากัปตันก็จะตุยแล้ว
全艦
อ้าวไม่นะ
あの目標を集中攻撃。
โอ้โห เฮ้ยใครซีมันวะน่ะกัปตันใช่หรือไม่
ตันแหละเอ้ย2,000 2,000
โอ้ยเออใช่ผมยิงมันเข้า 2,900 เว้ยกัปตัน เอาวะ
สวย
ทีมเราโหดว่ะ ทำไมไม่โหดอย่างนี้แต่แรกวะ
ไม่ ลาก่อนแหละ
ฮะอ่ะ เดี๋ยว กัปตันโดนคอนเคอเรอร์ยิง ไอ้เจ้าบ้านะมันหลบกระสุนผมกัปตัน
ซิงตันยังเก็บไม่ได้แล้วนะ
ยิงเล็ก ช่วยที เพราะว่า เรายังมีตรงนั้นให้จัดการอยู่ มันยิงมาแล้ว เฮ้ย
火力全開。
เฮ้ยซิกแซกหลบก่อน โอ้มันฮิวขึ้นมา10,000 20,000โอ้ย คุยามามัน โอ้10,000โอเค ไม่นะคางเงโร่เราจะไปไหวแล้ว โอ้ ไม่ได้เลี้ยวเยอะหรอกเหรอคอนปะโท ก็เล็งเผื่อซะ โดนไหมโอ้ ก็ยังโดน <laughs> จะมาโตยิง HE the fuck
โอ้โถไม่แต่แต้มนำเนี่ยนะ
ใช่แล้วแต้มเรานำ เย้ยไฟ
火災発生よ。消火なさい。
ฮิวสู้
敵駆逐艦を発見した。
เฮ้ยใครล้อ
敵戦艦を発見したわ。
อะ เอ้า ไม่คางเงโร่เราทำอย่างนั้นละ คางแหกไปแล้ว แย่แล้วกับตัน
เนี่ย4-4โอ้โหไม่สี่เลย 4-5
โอ้ ผมเห็นฮอลแลนด์ เย้ยบ้านเถอะ ตลกปะเนี่ย อ่ะเอาเดี๋ยวโอ้โหเห็นแวบเดียว
対応完了よ。ファイヤー。
โอ้อู้อู้
火災発生よ。
เฮ้ย เฮ้ยเย้3,000อ่ะแย่ละ
消火なさい。
<laughs> ติดไฟอีกแล้วแย่
อืม
ทำไมเขาถึงชอบยิงอีมาหาผม จะไม่ไหวแล้วโอ้คอนก็หายอีกโอ้ยไม่เห็นใครเลยเว้ย
อืม
อ้าวขอบคุณที่ยิง
やるじゃない。次はそう簡単にいかないわよ。
ไม่
ทำไมกันโอ้โหโดนนัดเดียว
เกียร์ลิงก็ไม่
เฮ้ยกัปตันมันมีคนตั้งชื่ออีวานเกเลียน 2020 <laughs> คอนเคอร์เลอร์
อยากโดนหอกปลาทิ่มแทงงั้นเหรอ
<laughs>
ช่วยเคอร์แซกดีกว่า ก็ไม่มีซีวี
โอ้ย
เฝ้ามองอย่างเดียว
หันช้าเหลือเกิน พอไม่มีซีวีแล้วมันเงียบเนาะกัปตันแล้วใครจะเอาบัฟวะน่ะ
มึงเก็บกันก่อน ไอ้บ้า
เฮ้ยไม่มีใครเอาบัฟเลย
เจอทีมอย่างนี้กูปวดหัวเลยนะเนี่ย
เฮ้ยกลับมาก่อนเอาบัฟก่อน
โอ้
โอ้สรุปชิมันโตะต้องเอาบัฟแล้วนี่
ย กูว่าแม่งฮอลแลนด์
โอ้ยยิงไม่มีใครยิงโดนเลยโอ้ยเขาได้บัฟเร็วกว่าเราอีกไอฮอลแลนด์อ้าวเวอร์มอนโดนเล็งแล้วมันเลี้ยวออกเลยวะ
กัปตัน กัปตันระวัง
โอ้ทุกคนเลี้ยวออกหมดเลยแล้วจะยิงใครดีล่ะเนี่ย โอ้ยกัปตัน
โอ้ไดเซน ไดเซนเล่นเฮ้ยโกลิแอค
เฮือโอเค10,000
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโกลิแอคโกลิแอคโกลิแอคเลย
เฮ้ ย เห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว เฮ้ยเขามากับเรืออู กาโตะ
援護射撃をお願いね。敵戦艦を発見したわ。
ยิงไล่ไปซะ อู้อู้อุ้ยอุ้ย จะหยุดเรือ จะหยุดเรือเขาจะหยุดเรือกัปตันใส่ reload booster เลยเหรอ เขาจะหยุดเรือเขามาพร้อมกับเรืออู นี่คืออะไรกาโตะใช่
เอ้า
เอาไป โอ้ยกัปตันเจ็บนะ <laughs> เฮ้ยมันเลี้ยว โอเค
15,000หายไปเลย
いい戦闘だったわ。次も
ไอเนี่ย
กาโตะอยู่ข้างหน้าซาเลม
敵巡洋艦を撃沈したわよ。
แต่บ้านเรา
やるじゃない。
แป๊บนึงชิมาโตะเราตายได้ไง ไอหมอนี่ถอยหลัง เย้ยกาโตะเรียบร้อย buff heal กาโตะเข้ามาเอา buff heal แล้วก็ไป <laughs> โอเค10,000แย่จังระยะไม่ถึงกาโตะผมมีความเชื่อมั่นว่าบาเหลาจะอยู่ข้างหน้าเราทางขวา <laughs> ขอให้กระสุนไปลงเวอร์มอนสวยๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 6,000 กัปตันเปิดโซน่าให้หน่อย
ไม่มี ฮอลแลนด์ไอเด็กกา
เดี๋ยวกัปตัน กัปตันจะไปว่าเขาอย่างนั้นไม่ได้
สมควรแล้วที่มาโดนแบล็คลิสต์
เขาอุตส่าห์มาช่วยเราหาบานเหลาเลยนะกัปตันถึงเขาจะโดนเราแบ็คลิสก็เหอะ
ไม่เห็นได้เส้นอย่างเงี้ยอะไรวะ
เออ โดนเห็น
ใช่ไหม
อ๋อชิมะโอ้ตกใจหมด
โอ้สตาลิน
เฮ้ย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 กาโตะ เราต้องช่วยชิมะ
敵戦艦を
ถ้ายิงไปมันจะนี่ไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่เลี้ยวหลบ ว้าว มหัศจรรย์ โดนนัดเดียว กูยิงไปตั้งเยอะ มาต้องโจมนะกัปตัน มาต้องโจม มาต้องโจมอ่ะ
敵巡洋艦を発見したわ。
เรือโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่เห็นเสี้ยววิเดาไปก่อนแล้วกัน
前方より魚雷が接近。回避行動を取りなさい。
โอ้ สุ่มจนโดน
มึงแบตเตอรี่จะหมดแล้วมึงจะไปไหนได้
ผมไม่โดน แต่ผมจะวกขึ้นบนแล้วกันนะ
จะหนีไปไหน <chuckles> มึงจะหนีไปไหน
火力全開。
ผมวกขึ้นบนแล้วกัน กัปตันเร็วนี่ แต่กัปตันก็ตามผมทัน โอ้โห มันแค่เลี้ยวนิดเดียวมันก็หักหลบกูได้แล้วอะไรกันนี่ โอ้ ลงหน้าเรือทะลุ กัปตันจะตามบาเหล่าจริงๆ <laughs> เย้ย
支援砲撃をお願いするわ。
ล็อกหลบยังไงล่ะ ล็อกหลบอีกแล้ว ไดเซน อ้าว ลูกเพิดกู คางแหกไปแล้ว เดี๋ยวนะกัปตัน มาอยู่ตรงไหนอะเมื่อกี้เนี่ย
อยู่ข้างกัปตันนี่แหละ
อยู่ข้างกัปตัน ผมเห็นไม่ทันนะดีเมื่อกี้เนี่ย
後方に魚雷を確認。まさか当たらないでしょ。
อ่ะ กูโดนเห็น โอ้ โอ้ เจ้าน่ะ เฮ้ยมันมีกีารล็อกหลบกูด้วย
โทษท
แค่หนึ่งแหละ โอ้ทีเลยล่ะกัปตันมันยังไม่ตาย <laughs> คนละทิศเลย โอ้โห อ่ะกัปตันเอางั้นเลยนะ
รอบนี้วะไม่น่าทันแน่เลย อือ
เฮ้ยกัปตันต้องรอด รอดก็แย่ละ
เฮ้ยชนะอยู่นะ
เหรอ โอ้
ตอนต้องจมไดเซนอ่ะ
ผมกำลังยิงมันอยู่
เพราะมีลำเดียวเพราะมีลำเดียวที่อยู่นอกที่อยู่ใกล้แคปโอ
แต่ใค้รจะสปอร์ตให้ผมล่ะ
หาย
<laughs> เห็นแต่วัวบอลก็ยิงวัวมันละวะ
火力全開。
หายอีก โอ้ ฟลัก
โอเคได้แคปแล้ว
ผมก็ต้องยื้อไว้สินะ ขอให้คางแหกไปเลยได้ไหม
巡洋艦を発見した。
โอ้โห มันจะโดดไหมเนี่ย <laughs> โอ้ย โอ้
เอาหมดแล้วแล้วมึงติดเกาะอีก
เอ้ย ไม่ทัน กระสุนไปไม่ทัน ตายก่อนด้วย ว่าย สลับ APHE ใช่ไหมเธอ
来いよ。
敵戦艦を発見した。
ยายิงใครไปแม่งก็ตายก่อนหมดเลย <laughs> ยิงวัวมอนก็ได้วะ <laughs> ยิงไปไม่ได้ damage สักลำหรือเฮ้ย เฮ้ย ยิงวัวมอนก็ได้ เฮ้ย
<chuckles>
ยิงวัวมอนก็ได้วะ
偵察をお願い。
เดี๋ยว 8,000 เนี่ย
火災発生よ。
โอ้โหมันยิง
消火なさい。
<laughs> ติดไฟอ่ะ
敵巡洋艦を発見したわ。
เล่น
ดีนะเมื่อกี้ไม่ได้กดยิง <laughs> ไอ้นี่ดิลำข้างหน้ารำคาญ <laughs> ยิงอยู่ได้
ไม่
ไอ้
จ้าบูกระทอง
เอ้ได้เส้น หลบอ่ะ <laughs> อ้าว
เอา
ยังไว้กาโตยังรอดโอ้ไม่รอดแล้ว
ตาย
ทำไมโดนโปมอนเผาตายวะ โอเค เฮ้ย 7,000 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนออกแคปมีคนออกแคปซาเลม ซาเลมถอยเข้าแคปไปเดี๋ยวนี้
ยื้อไว้
<laughs> ซาเลม เฮ้ย ซาเลม
敵戦艦を撃沈したわよ。
ยึกกูบอกให้มึง
やるじゃない。
ถ้าเธอถอยเข้าแคปเธอก็จะยื้อมันไว้ได้นะซาเลม
観測機を発艦させたわ。
โอ้ย ต้องลงทุนขนาดนี้เลยหรือ
火力全開。
ยิงมันจะให้มันมีโอกาสได้แคป <laughs> ยิงมัน
指揮官、戦闘終了まであと5分ね。最後まであがきなさい。
มุมนี้มันยิงยากจังวะ <laughs> อย่าหนีนะ <laughs> มันหนีไม่ได้ดีกว่าพูดทำไมวะกู
<chuckles>
ห้าติดกลับแล้ว โหคอนกระสุนแย่มากเมื่อกี้ดี
<chuckles>
เฮ้ยมันออกมาแล้วมันยอมออกมาแล้วกัปตัน มันยอมออกมาแล้วเล็งเผื่อเกินไปปะเนี่ยใช่เผื่อเกินไปอะไรของกูผมเล็งอะไรวะเมื่อกี้นี้ เล็งได้แย่มากเลย
เสียไป
มันเป็นอะไรที่โง่มากเลยกัปตันที่ผมเล็งเมื่อกี้เนี่ย เอาติดต่ออีก อ่ะ ยิงไปได้ เอ้ย โอ้โหเหลือไว้ทำซากอะไรเนี่ย500เราเองก็ได้วะ
<chuckles>
ซาเลียมอย่าลาดนะโอเค
เฮ้ย
<laughs> ชนะแล้ว
指揮官、よくやったわね。
เย
ご褒美欲しい？
้ เย้ที่3โอ้ยกาโตะยอดมากชมเลย ชมเชยเฮ้ยได้เดี๋ยวมาสั่งมา2เลยเนี่ย
<chuckles> ไม่ได้ก็แปลก